สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวกันเนาะทุกคน มื้อนี้น้องเตยกะสิพาทุกคนมาหลิ้นน้ำอยู่ห้วยเนาะทุกคน สิมาอาบน้ำสระผมเลยเนาะ เพราะว่าใกล้สิค่ำแล้ว อาบกะอาบแล้วอาบเลยเนาะทุกคน เมือเฮือนก็คือว่าบ่ได้อาบอีกเลยเนาะ น้องเตยกะสิมาสระหัวเนาะมื้อนี้ค่ะ เพราะว่าผมเหนียวเหนียว น้องเตยก็บ่ได้ไปเลี้ยงงัวเนาะทุกคน ปล่อยแล้วเรียบร้อยเนาะ สบายแล้วบัดนี้ค่ะ แต่ก่อนน้องเตยสิไปอาบน้ำเนาะ น้องเตยก็สิพาทุกคนมาเบิ่ง อิหยังวะ มาเบิ่งน้ำส้างหรือว่าน้ำกินแบบโบราณ โบราณสมัยก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าในนาน้องเตยมันสิมีอยู่อันหนึ่งเนาะ นี่ น้องเตยสิพาทุกคนไปเบิ่งแล้วจั่งสิไปอาบน้ำเนาะ อันนี้สิแม่นต้อนเนาะทุกคน ต้อนแบบเขาไว้ขังปลาช่วงฝนตก ช่วงยามนานะ เป็นต้อนพ่อใหญ่น้องเตยเองเนาะนี่ มันเทไปแล้ว เขาก็เอาแหยงขึ้นไปแล้วเนาะ เพราะว่าน้ำมันบกไปเลย น้องเตยก็สิพาทุกคนมาเบิ่งน้ำส้างซะก่อนเนาะมื้อนี้ค่ะ จักหน่อยจั่งสิไปอาบน้ำ นี่น้ำในนี่ก็มีอยู่ น่าจะมีปลาซิวปลาหยังอยู่หน่อยเนาะ น้องเตยก็อยู่ห้วยเนาะ ห้วยนาน้องเตยเองแหละ น้องเตยสิพาทุกคนไปเบิ่งน้ำส้างเนาะ กับไปชมกันเลยเนาะทุกคน นี่ทุกคน น้ำส้าง แต่งเฮิงเลยเนาะทุกคน น้ำส้างอันนี้กะ ตั้งแต่รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่น้องเตยพู้นแหละ จักเขาเขียนหยังใส่นี่ น้องเตยก็อ่านบ่ออกเนาะ นี่ แต่เฮิงเลยเนาะ เห็นเป็นว่าสิหาหลายปีเลยเนาะนี่ ในนี่แตกแล้ว แต่เก่ายังบ่ได้แตก นี่ น้ำมันสิออกมาตลอดเนาะทุกคนในนี่ค่ะ คันสระดีๆ มันก็สามารถกินได้เลยเนาะ เพราะน้ำมันใส มันออกมาตลอดเนาะทุกคนนี่ค่ะ น้องเตยสิเว้าให้ฟัง น้องเตยก็บ่ฮู้รายละเอียดปานใดดอก น้ำก็ใสแท้ๆ แต่เก่ายามดำนาแบบ หรือว่าช่วงบ่มีฝนตกนี่ ยามนานี่ มาสระน้ำส้างกินในนี่แหละทุกคนเลย ฝนบ่ตกบ่มีน้ำฝนก็สระเอาในนี่ไปกินเนาะ น้ำส้างในนี่ก็หลายปีแล้วเนาะทุกคน ยามแล้งหรือว่ายามไฮ่ยามนา ไผบ่อยากซื้อกะมาสระอันนี้มันก็ได้หลายเนาะ เพราะว่าน้ำมันออกมาตลอด แต่คันช่วงฝนตกดุแหน่ก็น้ำก็สิหลายแหน่เนาะ ช่วงแล้งๆก็สิได้อยู่กระถางหนึ่งสองกระถาง บางทีก็ได้เป็นกระพุ้ยพู้นเนาะทุกคน น้ำเย็นๆ นี่ น้ำมันสิมีตลอดเนาะ เพราะว่าคันเฮาตักออกดีๆ มันก็สามารถกินได้เนาะ เย็นทุกคนเลย น้องเตยสิสระออกให้เบิ่งเนาะ แล้วมันก็สิมีน้ำขึ้นมาอีก ຈັກໜ້ອຍນ້ອງເຕີຍກໍຊິໄປຫາອາບນ້ຳສະຜົມເນາະ ຊິບໍ່ໄດ້ອາບໃນນີ້ດອກ ເພາະວ່າຊິຂຶ້ນໄປອາບຢູ່ເທິງ ນ້ຳມັນຊິໃສກວ່າເນາະ ໃນນີ້ນ້ຳມັນຢາກຂຸ່ນໆ. ເຮົາຊິຕັກນ້ຳອອກມາເບິດເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວມັນກໍຊິໄຫຼອອກມາ. ປະໄວ້ເຫິງເຕີບກໍຊິຫຼາຍເຕີບເນາະທຸກຄົນ. ນ້ອງເຕີຍຊິເຄາະນ້ຳອອກໃຫ້ມັນເບິດເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວມັນກໍຊິໄຫຼອອກມາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ. ມັນຢາກອອກແດງໆແດ່ເນາະທຸກຄົນ ຄັນສະດີໆມັນກໍຊິເປັນຂາວໆໃສໆເນາະ. ໄຫຼອອກມາ ຈັກມັນມາແຕ່ໃສ ນ້ຳຫ້ວຍ ນ້ຳຫ້ວຍເນາະ ມັນຊຶມຊັບອອກມາເນາະ. ມາລົງມາກິນນ້ຳໃນນີ້ແຫຼະ. ເຮົາສະມັນກໍອາດຊິມີຂີ້ດິນລົງມາເນາະ ບັດແລ້ວເຮົາປະໃຫ້ມັນອັນນັ້ນໄຫຼອອກມາເຫິງຢູ່ເນາະ ມັນກໍຊິໃສປົກກະຕິ. ປະໄວ້ເຫິງເຕີບເນາະທຸກຄົນ ນ້ຳມັນກໍຊິໄຫຼອອກມາ. ແລ້ວນ້ອງເຕີຍຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງໃໝ່. ເບິດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ນີ້ເບິດແລ້ວ ນີ້ ມັນກໍໄຫຼຊຶມອອກມານີ້ທຸກຄົນ. ນ້ຳຂຸ່ນເນາະ ມັນມີແຕ່ຂີ້ດິນ. ບາດແລ້ວນ້ອງເຕີຍຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງໃໝ່ເນາະ. ຕອນນີ້ນ້ຳກໍເຕັມຈຸລູ ກໍບໍ່ເຖິງຂັ້ນວ່າເຕັມເນາະ ກໍຫຼາຍເຕີບ ກໍປະມານພຽງນີ້ພຸ້ນແຫຼະ. ນ້ອງເຕີຍກໍບໍ່ຮູ້ເນາະວ່ານ້ຳມັນໄຫຼມາແຕ່ໃສ ແຕ່ມີຕະຫຼອດເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ເຄີຍແຫ້ງ. ຄັນສະດີໆກະກິນໄດ້ປົກກະຕິ. ລາງເທື່ອຄົນມາເອົາກະເປັນກະຖັງ ຫຼືວ່າເປັນກະພຸຍກະໄດ້ເນາະ ຄັນນ້ຳຫຼາຍ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ນ້ຳມັນຊຶມອອກມາ. ປະໄວ້ປະມານຊົ່ວໂມງ 2 ຊົ່ວໂມງກະຫຼາຍເຕີບ. ຄັນສະດີໆກະກິນໄດ້ເລີຍນີ້. ຄືດຽວນີ້ນ້ອງເຕີຍສະແລ້ວກະ ບັດນ້ຳມັນຫຼາຍກະກິນໄດ້ປົກກະຕິເນາະ. ທຸກຄົນ ນ້ອງເຕີຍກະສະນ້ຳໄວ້ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາກະຊິໄປອາບນ້ຳຢູ່ເທິງພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ນ້ອງເຕີຍກະຊິປະໃຫ້ມັນອັນນັ້ນໄຫຼໄປກ່ອນເນາະ. ມັນກໍຕ້ອງໃຊ້ເວລາເນາະທຸກຄົນ ເພື່ອນ້ຳມັນຊິຫຼາຍ. ເຮົາກະຊິໄປອາບນ້ຳກັນເນາະບັດນີ້ເນາະ. ບັດແລ້ວນ້ອງເຕີຍກະຈັ່ງຊິພາມາເບິ່ງວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດເນາະ. ເຮົາກະຊິໄປອາບນ້ຳກັນເລີຍບັດນີ້. ຍ່າງຂຶ້ນເທິງອີກແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່ານ້ອງເຕີຍຊິໄປອາບຢູ່ເທິງພຸ້ນ ນ້ຳມັນຊິໃສກວ່າໃນນີ້. ສັ່ນເດ້ທຸກຄົນ.
ย่างขึ้นไปเทิงอีกพู้นแหล้วเนาะบัดนี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้น้องเตยพาทุกคนมาเบิ่งน้ำส้างสมัยตะกี้ซื่อๆเนาะ ก็บ่ได้ตะกี้ปานใดดอก เพราะว่าตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ มันหักอยากหักอยากเพเบิดแล้วเนาะ เพราะว่ามันแต่โดนแล้วเนาะทุกคน ควาย นี่ทุกคน อันนี้มันดอกผักขี้แยง หอมหอม หลายแท้ๆ พู้น งามเด้ทุกคน ดอกผักขี้แยง เอ้า ลกผิด หอม นี่ทุกคน ใกล้สิฮอดห้วยแล้ว จั่งใดก็พลาดใบตอง เด้ทุกคน น้ำที่เฮาสิอาบกะเบิดใสส่ำนี้แหละเนาะ เพราะมันเป็นน้ำห้วยน้ำฮ่อง นี่ กะพออาบได้อยู่เนาะ กะบ่ได้ใสพอพิลึกดอก น้องเตยสิบ่ลงเนาะทุกคน เพราะว่าน้ำกะเลิกแหน่ กะย่านแหน่ บ่อนเขากินปลา ป๊าด ผู้เขียดบ่นะ เฮาก็สิมาลงอาบกันเลยเนาะบัดนี้ นี่ถือคุมาคักแน่ สิตักอาบเอาเนาะทุกคน บ่กล้าลง มียาสระผมกับหวีอันหนึ่ง นี่หวีแข้วเหียน หนาวหนาว เฮาก็สิไปตักเอาน้ำนะทุกคน แถวเทิงพี้สิมีน้ำกว่าแถวลุ่มเนาะทุกคน หนักเด้ ปิงก็มีพร้อม หยุด เถียงน้องเตยบ่มีน้ำส้างเนาะ อาบน้ำห้วยเอานี่แหละ สิสระผมพร้อมเนาะมื้อนี้ค่ะ ผมกะเฮ็ดลึงทึงอยู่ หวีให้มันม่อนซะก่อน สิเหลื่อมๆแหน่เนาะ เพราะว่ามันแดด มันต่อกับแสงตะเว็น เฮาก็สิมาอาบกันเลยเนาะบัดนี้ค่ะ อุ้ย หนาว อาบเดี๋ยวนี้แล้วแลงเลยเนาะ ตอนเช้าบ่อาบ <laughs> ตอนแลงบ่อาบเลยเนาะนี่ ผมกะเหนียวๆ เพราะว่าบ่ได้สระหลายมื้อ เฮาก็สิมาหดหัวแล้วเนาะบัดนี้ค่ะ อ้าย หนาว ผมน้องเตยสิเป็นกูดๆ เนาะทุกคน เพราะว่ามักเปีย แล้วก็ปกติก็ผมกูดอยู่แล้วเนาะ มาอาบกันเลยเนาะทุกคนบัดนี้ค่ะ ฟ้าวอาบฟ้าวขึ้น เพราะว่าค่ำแล้ว น้ำเย็นเย็นทุกคนเลย พอดีอาบม่วน หวีผมก็ต้องให้มันหม่อน สิได้เอายาสระหัวลง อุ้ย เดี๋ยวนี้ก็สบายแล้วเนาะ บ่ได้เลี้ยงงัวแล้ว แต่ก็ปล่อยงัวคือเก่า แล้วก็ไล่เข้าคอก ทุกคนเลย น้องเตยก็อยากไปดัดอยู่เนาะ แต่ว่าบ่มีเวลาว่างไป แต่ก็ใกล้สิดัดแล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มว่างแล้ว งัวก็บ่ไปเลี้ยงแล้วเนาะ อยากลงอยู่แต่ย้าน คันมาอาบกับหมู่กะสิกล้าลงอยู่ อันนี้มาอาบคนเดียว เอ้า เฮ้ย พลาด สบู่ก็บ่ได้เอามา สบู่ก็บ่ได้เอามาซ้ำทุกคนเอ้ย เอามาแต่ยาสระผม ยาสระผมก็สิเบิดเลย หัวน้องเตยนี่ ผมน้องเตยนี่ใส่ยาสระหัวเปลืองทุกคนเอ้ย มันหลาย โอ้ย มีแฮงเลยได้สระผมเลย อ้า แพรก็บ่ได้เอามา หนาวแล้วบัดนี้ค่ะ เอาแขนหย่อนลงก็ได้ทุกคน หุบแข้งหุบขาเลย เมื่อกี้น้องเตยติดรถเนาะนี่ มันตำแข้งบาดเลย ค่อยหุบไปนี่แหละเนาะ สบู่ก็บ่ได้เอามา มาตักเอาผักนี่เนาะ เพราะว่าในหั้นมันขุ่นแล้ว ในใจก็อยากลงอยู่หักย้าน คันหลิ้นกับหมู่อะสิบ่ย้านปานใดดอก อันนี้คนเดียวละง่องละง่องเลย ย้านเด้ แฮงลอยน้ำบ่เป็นซ้ำ น้ำก็บ่แม่นสิตื้นๆ คันลงไปพุ้นก็เลิกเติบ หวีเดี๋ยวนี้ยุ่ง เดี๋ยวนี้ผมก็ได้ เป็นตาย้านอยู่เนาะทุกคน คันอยู่คนเดียว ว่าบ่ ขึ้นไปในนี่สิเป็นหอเนาะทุกคน แบบเฮือนหอนะ บ่เห็นนะน้องเตยจั่งย้าน เพราะว่าขึ้นไปเทิงนี่ก็สิแม่นหอโลด แต่ก็ <laughs> มา เพราะอยากอาบน้ำ อาบน้ำห้วยน้ำหอแหละ ตอนยังน้อยนี่ นอนไฮ่นอนนาก็ลงมาอาบตลอดเนาะ อาบในนี่แหละ มาอาบกับน้าสาวหรือว่าน้องหลานเนาะพี่เนาะทุกคน แต่ยังน้อยพู้นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องเตยก็บ่ได้นอนนาแล้วเนาะ อย่านอนนาแล้ว โอ้ย อยากใส่สบู่เด้ ขี้ไคลออกก่อน คนเพียงก็ดำแท้วะ เขาบ่ได้เอิ้นว่าดำซะ เขาเอิ้นว่าผิวแทนเนาะทุกคน <laughs> เขาบ่เอิ้นว่าดำได้ คุมื้อนี้เขาเอิ้นว่าผิวแทน เฮ้ย ลมพัดหนาว ผมน้องเตยก็สระยาสระหัวสองเทื่อแล้ว วีก็สู้ชีวิตอีหลีทุกคน แข้วเหี่ยนไปแล้วอันหนึ่ง เริ่มหนาวเลยเด้อบัดนี้ค่ะ แพรก็บ่ได้เอามานำ เอ้า เมือเฮือนก็บ่ได้อาบกัน ผมกะยาวเติบเนาะ เฮ็ดเวียกหลายกล้ามจนขึ้นเนาะทุกคน <laughs> เฮ็ดเวียกหลายกล้ามจนขึ้นเนาะ ขี้แลลูกสาวเดียวเนาะ หนาวแล้วสิขึ้นแล้วบัดนี้ค่ะ บ่เฮิงดอก บาดหนึ่งเนาะ เพราะว่าน้องเตย ผมน้องเตยสิสระเอาอยู่สองเทื่อ เบิดคักๆ นี่ โหลใส่โหลใส่ เอาบ่ได้กะ เห็นอยู่บ่ นี่ทุกคน บ่ใส่หลายมันก็บ่ทั่วหัว แม่นอยู่ดอกว่าหัวน้อย แต่ว่าผมมันอยากดกๆ แหน่จักหน่อย เฮาก็สระแต่เก่าดีๆ เนาะ หนาว ลมพัด ເປັນຟອງຄັກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ນີ້ສະບູເຮົາ. ຈັກສຽງໃຜເນາະ ຕົກໃຈເບິດ ຄິດວ່າຜີຫຼອກ. ບໍ່ມີສະບູກະເອົາຢາສະຜົມແທນກໍໄດ້ທຸກຄົນ. ເມື່ອກີ້ນີ້ກະລຸງຜ່ານມາແຖວນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເພາະນາເພິ່ນຢູ່ຝັ່ງເບື້ອງ ທາງເບື້ອງເຮືອນຫໍນີ້ເນາະ. ເພິ່ນໄປນາ ນ້ອງເຕີຍບໍ່ຮູ້ໄປເຮັດຫຍັງ. ຕົວໄຫນກໍຂຶ້ນແຫຼະ ໜາວແຫຼະ. ສະບູເຮົາ. ຟ້າວລ້າງຟ້າວຂຶ້ນເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ໄຫວ ໜາວ. ຫຍັບມາເລີຍ. ລ້າງເອົາຢາສະຫົວເຮົາ. ທຸກຄົນ ນ້ອງເຕີຍກໍຂຶ້ນມາແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ໄປອາບນ້ຳ. ນ້ອງເຕີຍກໍຢູ່ພາຍເນາະ ດຽວນີ້ ພາຍທີ່ນ້ອງເຕີຍງົມຫອຍຫວ່າງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ປາກໍຫຼາຍໆບ່ອນ. ນ້ອງເຕີຍກໍຊິພາທຸກຄົນໄປຈອບນ້ຳສ້າງທີ່ເຮົາສະໄວ້ກັນເນາະ ວ່າຊິໄດ້ນ້ຳຫຼາຍສ່ຳໃດແລ້ວ. ເພາະວ່ານ້ຳສ້າງນ້ອງເຕີຍກໍໃກ້ໆພາຍນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂອ້ ທາງຊັນຄັກອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ຈັກໜ້ອຍກໍພະລາດແຫຼະ. ອ້າວ ໂອ້ ກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມານຳຊ້ຳທຸກຄົນ ລືມ. ເຮົາລົງມານີ້ເຮົາກໍຊິເຫັນຕອນເນາະນີ້. ຍ່າງໄປຫັ້ນປຶບ ກໍຊິເຫັນນ້ຳສ້າງເນາະທຸກຄົນ.
นี่ทุกคน นี่ เฮาก็ได้ส่ำนี้เนาะ นี่ กะสิใสอยู่เนาะทุกคน นี่ กะสิเป็นใสๆ แบบนี้เลยเนาะ ปะไว้ประมาณมื้ออื่นเนาะทุกคน มันกะสิได้หลาย นี่ ใสแท้ๆ กินก็ได้เนาะ คันอยากกิน เบิ่งสิหาบิดใบตองกินให้เบิ่ง มันบ่มีใบใหญ่กว่านี้ ล้างซะก่อน เฮาก็สิพับเนาะ อุ้ย ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา ก็สิมาตักกินให้เบิ่งเลยเนาะบัดนี้ เดี๋ยวสิซีมให้เบิ่ง นี่ทุกคน ซีมให้ทุกคนเบิ่งนี่เด้อ มันก็กินได้ปกติเนาะ มันก็บ่ได้เป็นหยัง สิซีมให้เบิ่งอีกเนาะทุกคน อึ๊บ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา พี่ช้างก็บ่ได้เอามา ย่านทุกคนบ่เชื่อว่ากินอีหลี นี่ รสชาติมันก็สิธรรมดา คือน้ำกินเลยเนาะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันสิเป็นน้ำธรรมชาติเนาะ ที่เขาเฮ็ดอันนี้ไว้ใส่ มันก็เป็นน้ำส้างปกติธรรมดาเนาะ นี่ เฮาไปแป๊บเดียวก็สิได้ประมาณนี้เนาะ น้ำก็สิบ่หลายปานใด มันก็ไหลออกมาตามฮูตามฮ่องอันนี้เลยเนาะทุกคน นี่ บ้านน้องเตยก็ยังมีอยู่เนาะแบบนี้ นี่ เห็นบ่ทุกคน ฮูสองฮู มันไหลมาจากหั้นเลยเนาะ รวมๆ แล้วก็คือรสชาติก็ธรรมดาปกติเลยเนาะ ก็กินได้ คันเฮาเคาะดีๆ มันก็สะอาดอยู่ ก็สิขึ้นแล้วเนาะทุกคนบัดนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องเตยก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ กะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดี บ๊ายบาย